กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 21 กันยายน 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 6 และรอง 9 นะคะ ปรากฏว่างวดนี้เลขเด่น 6 เข้านอย VIP 2 ตัวบน 61 นะคะ เลขเด่นงวดนี้เข้านอยเดียวนะคะ ส่วนเลขรอง 9 งวดนี้หลุดนะคะ เลข 9 ไม่มาเลยสักหน่อยนะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเลขเด่น 6 ที่แอดให้ไป เรามาดูในกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ เลขเจาะที่แอดให้เมื่อวานก็คือเลข 13 ก็เข้านอย VIP ล่าง 31 ถ้า FC ท่านใดเอาไปกลับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มเลข 3 ตัวก็คงยังเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะคะ 3 ตัวที่แอดให้คือ 429 ผลหวยนอยเฉพาะกิจออก 421 นะคะ ส่วนอีกตัว 3 ตัวที่แอดให้ก็คือ 213 นอย VIP ออก 261 ก็คงยังเฉียดไปอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อแอดจะได้มีรายได้ ในการทำช่อง จะได้มีกำลังใจในการที่ทำคลิปดีๆออกมาให้ FC ได้ชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 21 กันยายน 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 0 รอง 1 ตัวเจาะ 0 0 0 1 0 9 1 1 1 7 2 3 5 4 7 2 9 1 และ 9 5 ชุด 3 ตัว 5 1 1 0 9 1 5 0 1 และ 9 9 5 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ